สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกแนวคิดเอ่อที่น่าสนใจมากๆเรื่องนึงนะคะ คือเรื่องจิตจบ ซึ่งเราได้ข้อมูลมาจากคลิปบรรยายของคุณครูเมตตา อุทกะพันธุ์จากช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
หัวข้อนี้ชวนคิดนะคะว่า เอ๊ะ สภาวะที่เรียกว่าจิตจบเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วพอไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย การใช้ชีวิตอยู่กับร่างกายจิตใจเรา หรือที่เรียกว่าขันธ์ห้านะคะ จะอยู่กับมันอย่างสงบเย็นเหมือนเหมือนนิพพานได้ยังไง
อืม ครับ
โดยเฉพาะที่เขาบอกว่า เออ ยุคนี้มีคนเข้าถึงสภาวะนี้ไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก
งั้นเรามาลองแกะดูกันเลยนะคะ ว่าแก่นของเรื่องนี้คืออะไรกันแน่ จุดเริ่มต้นเลยค่ะ สภาวะจิตจบที่ว่าเนี่ยมันเป็นแบบไหนอะ
ครับ จากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมานะครับคำว่าจิตจบเนี่ย เป็นเรื่องที่เอ่อต้องรู้ได้ด้วยตัวเองจริงๆ เขาใช้คำว่าปัจจตังนะครับ คือคนอื่นมายืนยันให้เราไม่ได้
อ๋อ ค่ะค่ะ
โอ้ไทยสำคัญเลยก็คือการที่จิตบริสุทธิ์ หรือบางทีก็เรียกว่าจิตเดิมแท้ ซึ่งมันมีลักษณะแบบเอ่อว่างๆ นิ่งๆ หรือเฉยๆเนี่ยครับ มันแยกตัวออกมาเป็นอิสระจากขันธ์ห้าอย่างชัดเจนเลย
ขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือร่างกายกับส่วนต่างๆของจิตใจเราเนี่ยแหละครับ ประเด็นสำคัญคือต้องเห็นเลยว่ามันแยกกันจริงๆ แล้วก็ไม่กลับไปยึดแล้วว่าขันธ์ห้าเนี่ยเป็นเราเป็นของเราอีกต่อไป
ฟังดู โอ้โห น่าทึ่งนะคะ ที่จิตใจแยกออกมาเป็นอิสระได้ แต่ร่างกายความรู้สึกนึกคิดหรือขันธ์ห้ามันก็ยังทำงานไปตามปกติใช่ไหมคะ แล้วในชีวิตประจำวันจริงๆมันจะรู้สึกยังไงคะ
ครับ คือแหล่งข้อมูลเขาอธิบายว่า แม้จะยังมีความทุกข์ตามธรรมดาของชีวิตอยู่นะครับ อย่างเช่น เอ่อ ความโศกเศร้าจากการสูญเสีย พลัดพรากอะไรแบบนี้ แต่จิตที่เขาเรียกว่าจบแล้วเนี่ย จะไม่ถูกความทุกข์นั้นเข้ามาทำให้สั่นคลอนหรือกระเทือนข้างใน
อ๋อ เหมือนที่เขาพูดว่ากระทบนอกแต่ไม่กระเทือนในเหรอคะ
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย คือยังรับรู้ความรู้สึกได้นะ เศร้าก็รู้ว่าเศร้า แต่ใจมันไม่จม ไม่ได้เข้าไปยึดติดกับความเศร้านั้นนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ อืม แต่ก็คงต้องระวังเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้จุดสำคัญมากๆที่เขาย้ำเลยนะครับ คือถึงแม้ว่าจิตจะเหมือนจบไปแล้ว แต่ตัวขันธ์ทั้งห้าเนี่ย มันยังไม่จบ มันยังมีธรรมชาติของมันอยู่ คือมันพร้อมจะเอ่อไหลหรือหลงไปตามอารมณ์ หรือสิ่งที่มากระทบได้เสมอเลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยการปฏิบัติการฝึกสติก็ยังจำเป็นมากๆครับ ต้องคอยรู้เท่าทันขันธ์อยู่ตลอด เพื่อไม่ให้มันกลับมามีอิทธิพล หรือมาครอบงำจิตทำให้เราทุกข์ได้อีก
ค่ะ
เป้าหมายก็คือพัฒนาจากแค่เอ่อรู้ตามสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ให้กลายเป็นรู้ทัน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ คือรู้พร้อม
รู้พร้อม หมายความว่ายังไงคะ
รู้พร้อมก็คือรู้ทั้งตัวขันธ์ที่มันเปลี่ยนแปลงเกิดเกิดดับดับไป กับรู้ตัวจิตที่นิ่งๆไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยไปพร้อมๆกันเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจว่ะค่ะ คือถึงจิตจะเป็นอิสระแล้ว แต่ก็ยังต้องเหมือนมีสติคอยดูแลไม่ให้เผลอไปกับขันธ์เนาะคะ
ใช่ครับ ใช่
แล้วทีนี้วิธีที่เราจะอยู่กับขันธ์อย่างสงบเย็นได้จริงๆ อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะคะ แหล่งข้อมูลเขาแนะนำว่ายังไงบ้างคะ
ครับ กุญแจสำคัญที่เขาชี้ไปเลยก็คือ การเป็นอยู่ด้วยจิตว่าง หรือที่เรียกว่าสุญญตาครับ
จิตว่างสุญญตา
ครับ เขาบอกว่ามันเป็นสภาวะเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าหรืออย่างพระสารีบุตรท่านทรงใช้เป็นเครื่องอยู่ หรือที่เรียกว่าวิหารธรรมครับ
ค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือเขาบอกว่าจิตว่างอันเนี้ย มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องพยายามไปสร้างขึ้นมานะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่มันคือการที่เราแค่ตระหนักรู้หรือว่ารู้สึกตัวถึงสภาวะที่มันว่างๆ นิ่งๆ เฉยๆ ซึ่งจริงๆมันมีอยู่แล้วเป็นพื้นฐานในใจเราทุกคนอยู่แล้วครับ
ตรงนี้สะดุดใจนิดนึงค่ะที่บอกว่าจิตว่างมีอยู่แล้วไม่ต้องสร้างแค่ตระหนักรู้ถึงมัน คือสำหรับคนทั่วไปอย่างเราๆที่ชีวิตประจำวันมันอาจจะวุ่นวายมากๆนะคะ มันอาจจะฟังดูเออจับต้องยากนิดนึงไหมคะ พอจะมีแนวทางไหมคะว่าจะเชื่อมต่อกับสภาวะนี้ได้ยังไง
มีครับ มีคำแนะนำเชิงปฏิบัติอยู่ครับ คือเขาแนะนำให้เริ่มจากการรับรู้ตามปกติของเราก่อน เช่น เรารู้ลมหายใจด้วยวิญญาณ ซึ่งอันนี้มันยังเป็นการรับรู้ที่ยังผูกอยู่กับฝั่งของขันธ์ห้า คือฝั่งที่มันมีความเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนนะครับ
ค่ะ
จากนั้นให้ลองเหมือนกับพลิกการรับรู้กลับมาดูที่ตัวใจหรือตัวผู้รู้เอง เพื่อจะลองสัมผัสหรือรู้สึกถึงความนิ่ง ความว่าง หรือความเฉยๆ ที่มันอาจจะซ่อนอยู่ตรงนั้น
อืม
พอเราเริ่มรู้สึกหรือพอจะสัมผัสสภาวะจิตว่างนี้ได้แล้วเนี่ย ก็ให้ลองใช้จิตว่างนั้นแหละครับ เป็นฐานในการรับรู้สิ่งต่างๆต่อไป เช่น กลับไปรู้ลมหายใจ หรือรับรู้กายทั้งกายแต่ใช้ฐานที่มันว่างๆ นิ่งๆเนี่ยรู้
อ๋อ
วิธีนี้เขาบอกว่าจะทำให้เราเริ่มเห็นสองฝั่งได้พร้อมๆกัน คือเห็นฝั่งจิตว่าที่มันนิ่งๆไม่เปลี่ยน กับเห็นฝั่งขันธ์ห้าที่มันมีการเกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
โห
แหล่งข้อมูลเขาเปรียบเลยนะครับว่านี่เป็นการฝึกให้เรามีสภาวะคล้ายๆกับพระอรหันต์เลยทีเดียวครับ
พอจะเห็นภาพตามเลยค่ะ สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ จิตจบก็คือสภาวะที่จิตเป็นอิสระจริงๆ ไม่ได้ยึดติดกับขันธ์ห้าแล้ว ทำให้ไม่ทุกข์ไปกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆของกายใจเนาะคะ
ครับผม
แล้วการที่เราจะดำรงสภาวะนี้ไว้ หรืออยู่กับขันธ์ได้อย่างสงบเย็นจริงๆเนี่ย ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการหันกลับมารู้จัก แล้วก็ใช้จิตว่าง ซึ่งเป็นธรรมชาติเดิมแท้ที่มันสงบนิ่งอยู่แล้ว ให้เป็นฐานในการรับรู้
ใช่เลยครับ สรุปได้ดีมากครับ แล้วก็มีประเด็นที่เขาชวนคิดทิ้งท้ายไว้น่าสนใจมากนะครับ จากแนวคิดที่ว่าจิตว่างเนี่ยมันมีอยู่แล้วในตัวเราทุกคนไม่ต้องไปสร้างขึ้นมา
ค่ะ
คำถามที่เราอาจจะลองเก็บไปคิดต่อหรือใคร่ครวญกันเองได้ก็คือว่า แค่การที่เราเริ่มหันมาตระหนักรู้ถึงความว่าง หรือความสงบนิ่งภายในใจเราเองเนี่ย แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆในแต่ละวันก็ตาม มันจะสามารถเปลี่ยนมุมมอง หรือเปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อปัญหา ความท้าทายต่างๆในชีวิตประจำวันของเราได้มากน้อยแค่ไหน ก่อนที่เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่เรียกว่าจิตจบอย่างสมบูรณ์แบบนั้นนะครับ
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกนะคะ
ยินดีเสมอครับ
แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ